ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่30นะครับมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับเมื่อวานนะครับก็ให้เด่น9รูด9นะครับ ก็เข้านะครับเมื่อวานนะครับเข้าตั้งแต่รอบปกตินะครับ1991นะครับล่าง19บน91นะครับแล้วเข้ารอบต่อนะครับในรอบ VIP นะครับ49นะครับ เมื่อวานเข้า3เด้งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็ได้มี FC พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับทักทายกันนะครับว่าตัวเลขของแอดมินนะครับเข้าบ่อยนะครับก็เข้าเกือบทุกวันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เข้าอีกนะครับก็ได้มี FC พี่น้องได้แสดงคอมเมนต์มาดีใจนะครับ19นะครับแล้วก็91นะครับเข้าในรอบของนอยปกตินะครับของนอยรัฐบาลนะครับปกตินะครับแอดมินก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางที่แอดมินได้มาเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับสิ้นเดือนที่30นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็ขอพี่น้องโชคดีนะครับเฮงๆปังๆกับตัวเลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ครับผมตัวเลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับผม ยังเน้นอยู่ที่9นะครับผมสายวิ่งสายลูดนะครับลูด9เพื่อความชัวร์นะครับ เจาะ9นะครับก็จะมี09นะครับ92นะครับ39นะครับแล้วก็19นะครับ สำหรับชุดเจาะนะครับสายวิ่งสายลูดก็ลูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดฟันนะครับก็จะอยู่ที่4กับ1นะครับ4ก็จะมี04นะครับแล้วก็64นะครับ สำหรับ1ก็จะมี14แล้วก็10แล้วก็31นะครับ3คู่นะครับชุดฟันนะครับสำหรับเบิ้ลวันนี้ก็จะมี44นะครับ11แล้วก็99นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับก็จะมี009นะครับ 039นะครับ แล้วก็719นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ ในงวดประจำวันที่30มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ